สวัสดีครับ วันนี้ก็มาต่อด้วยคลิปที่ว่าที่ขึ้นปูนผนัง อันนี้ก็เป็นที่ขึ้นปูนเสาครับ พอดีเสาเลย
ขยกลงไป
อย่ามาดูไม่ต้องใช้
เออเออ
ไม้โบกกากบาทอีกต่อไปแล้วครับ
ขึ้น
นี่ครับทีเดียวก็จะเต็มเลย
ขยกลงไป เออเออ ยกลงไป
ไม่ต้องมาตัก
เออยกไปก่อนอ่า
ให้เมื่อยแขน
ยก เออขยกลงไป
นี่ครับ
ใกล้จะหมดแล้วขยก พูดไปเลยยกยกอีกเออ อีก
อ่าอันนี้
อีก
ก็
เออดูนิ้วเลย
คนเดียวก็
อ่าไม่โบกกลางรูด
หน้าเดียวนี้ก็ เกือบสามสิบต้นได้ วันเดียว
อ่าแหมกดสิกดให้ถึงเสียม
อ่า
เออแล้วป้ายบนอัดนะจบ
นี่ครับ อันนี้ก็จะเต็ม
อ่าพอ
เดี๋ยวก็มาปั้นลงฟอง อันนี้ก็เป็นการเสร็จขั้นตอน แต่อันนี้ก็จะเป็นที่ขึ้น ผนังอันเก่าที่เคยลงให้ดูไปก็ คนเดียวก็วันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดแผง
ร้อยกว่าแผล
คนเดียว
สิบห้าสิบห้า
ตั้งแต่ทำผนังนี้ก็ตั้งแต่ แปดโมงมาถึงแปดโมงก็เริ่มฉาบ แต่ฉาบปูนนี่ก็ไม่ถึงห้าโมงนะ ประมาณสักสี่โมง สี่โมงครึ่งก็เสร็จกลับบ้านกันละ คนเดียว เจ็ดแปดแผงได้อยู่ ก็ถือว่าช่างผู้รับเหมาก็ได้กำไรก็พอละ อ่าเดี๋ยวมีคลิปอะไรที่ ประดิษฐ์ขึ้นมา เดี๋ยวก็มาลงให้ดูต่อสำหรับคนที่ว่าขี้เกียจก็ขี้เกียจครับ เพราะมันเหนื่อย อ่าครับยังไงฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยครับสวัสดีครับ